หมื่นกว่าล้านบาท จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ ถามว่าคดีนี้ไปถึงไหนแล้ว วันนี้คดีนี้อยู่ในความรับผิดชอบในส่วนของปปช.อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในสารคดีส่วนหนึ่งว่า อย่างน้อยๆนักการเมืองคนหนึ่งก็เสียชีวิตไปจากคดีนี้นั่นก็คือนายยิ่งพันธ์มนสิการ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ คนหนึ่งนั้นถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินจำคุกสิบปี นั่นก็คือนายวัฒนาอัศวเหมวันนี้อย่างที่เราทราบ ว่าเงาของนายวัฒนานั้นไม่อยู่ในประเทศไทยแต่หลบลี้ออกไปนอกประเทศ อีกคนหนึ่งซึ่งวันนี้นะครับยังคงโลดแล่นในเวทีทางด้านการเมืองเพราะในคดีที่ยื่นไปต่อปปชนั้นระบุ ถึงนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสมัยนั้นมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในการอนุมัติโครงการนี้อยู่ เหตุที่รายการหนึ่งสมองสองมือภาคพิเศษคืนนี้ ย้อนรอยเอาคดีคลองด่านขึ้นมาท่านผู้ชมครับถ้าจำได้บทบาทในส่วนของสตช.ซึ่งเกาะติดเรื่องนี้มาตั้งแต่เบื้องต้น เอาข้อมูลทั้งหมดไปยื่นเรื่องให้กับปปช.ติดตามตรวจสอบข้อมูลเรื่องนี้และถ้าจำได้ปปช.ตั้งโต๊ะในการแถลงข่าวบอกว่าคดีนี้ยังไม่ขาดอายุความ แต่นับจากวันนั้นมาจนถึงณวันนี้ท่านผู้ชมครับประชาชนเองยังต้องการคำตอบจากปปช.ในเมื่อวันนี้ปปช.มีข้อมูลในการที่จะไปรื้อคดีสนามกอล์ฟอัมพายเกิดขึ้นมา มีการชี้ให้เห็นว่ากระทรวงการคลังใช้อำนาจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในการเข้าไปฮุบกิจการของบริษัท ที พี ไอ โพลีในอดีตที่ผ่านมาและยังมีคดีสินบนเรื่องของกรณีของคุณจุฑามาศสิริวัลอดีตผู้ว่าการททท.หรือแม้กระทั่งคดีสินบนเรื่องของโรงงานยาสูบคดีเหล่านี้รอการที่จะแถลงข่าวของปปช.คดีนี้มีอายุความแค่ไหนอย่างไรคือนี้เช่นกันครับในรายการหนึ่งสมองสองมือเราเอาคดีคลองด่านขึ้นมาพูดคุยมาตรวจสอบถามปปช.ว่าวันนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วอย่างไรเนื่องจากว่าวันนี้ครับ แขกรับเชิญของเราในรายการเนี่ยครับก็คือบทบาทของสตช.ได้เอาเรื่องทั้งหมดไปยื่นกับปปช.อีกครั้งหนึ่งคืนนี้ท่านผู้ชมจะได้ติดตามข้อมูลทั้งหมดนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีคลองด่านแขกรับเชิญคืนนี้นะครับทั้งสองท่านครับท่านแรกนะครับคุณชัยนิรันดร์พยอมแย้มเป็นโฆษกจากเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสตช.อีกท่านหนึ่งนะครับคุณโรจนศักดิ์แสงสิริวิไลเลขาธิการเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านการทุจริตแห่งชาติสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการหนึ่งสมองสองมือภาคพิเศษในคืนนี้นะครับ
ครับ
เริ่มต้นที่คุณชัยนิรันดร์
ครับ
ซึ่งถ้าบอกว่าเป็นหัวหอกสำคัญในคดีคลองด่านเลยก็ว่าได้นะครับเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการไปยื่นเรื่องกับปปช.มาโดยตลอด
ครับ
ย้อนรอยคดีคลองด่าน วันนี้มีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นสตช.
มองดูคดีนี้อย่างไรตั้งแต่เบื้องต้นครับ
จริงๆสตชก็พูดมาแต่แรกว่ากลัวคดีนี้เป็นมวยล้มต้มคนดูอย่างที่เราเคยคุยกันในรายการใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างวันนี้เรามองว่าเหมือนน้ำทะเลมันนิ่งเกินไปมันไม่มีคลื่นพอมันไม่มีคลื่นอ่ะสตชเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
อืม ครับ
เราพยายามทนเพราะว่าคดีเนี้ยเรามองมาแล้วว่าตั้งแต่สิบเก้ามิถุนาสามแปดมันจะต้องหมดสิบเก้ามิถุนา ปีห้าสาม
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้มันเลยสิบห้ามิถุนาห้าสามเนี่ยสิบเก้ามิถุนาห้าสามเนี่ยมาเยอะแล้วเลยมาสองเดือนแล้วเราก็ไม่เคยได้รับคำตอบจากปปช
ครับ
แต่ตอนวันที่ปปชแถลงผลงานปปชก็ยืนยันวันโดยคุณกล้านรงค์ก็อยู่ผมเป็นคนถามเอง
อืม
ท่านก็ยืนยันว่าคดีนี้ไม่หมดอายุความมิถุนาห้าสามแน่นอน
อืม
แต่ ทำไมปปชไม่ออกมาชี้แจงให้มันเห็นแล้วก็เด่นชัดไปเลยว่าคดีนี้จะหมดอายุความเมื่อไหร่
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่ามันไม่หมดอายุความมันก็จะได้สบายใจแล้วทุกคนจะได้ทำงานกันได้อย่างเต็มที่
อืม
แต่เราถามอะไรปปชไปเราก็ได้คำตอบแบบนิ่งเฉย
ครับ
ไม่เคยได้รับคำตอบอะไรเลย
ครับห่วงเวลาที่สตชไปติดตามข้อมูลเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ผมจำได้ว่าไล่เลียงสถานการณ์เลยดูภาพเหตุการณ์เลยไปก่อนหน้านี้นั้นเราไปติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับตอนนั้นเรามั่นใจแค่ไหนอย่างไรในการที่จะเชื่อว่าปปชจะหยิบยกคดีคลองด่านขึ้นมาพิจารณาได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ จริงๆคดีคลองด่านเนี่ยผมติดตามมาตั้งแต่สมัยที่มีการเปลี่ยนทนายความ
อืม
ของกระทรวงใช่ไหมฮะ
ครับ
ของกระทรวงทรัพยากร
ครับ
ใช่ไหมฮะพอเปลี่ยนทนายมาตรงนั้นนะปุ๊บเราก็เริ่มเป็นห่วงแล้วเพราะเรารู้ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยที่เป็นผู้รับเหมาก็ฟ้องกระทรวง
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็ตั้งหลักไว้อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าล้านรวมดอกเบี้ยรวมอะไรแล้วก็ประมาณหมื่นกว่าล้าน
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้เราต้องตั้งธงแล้วว่าเราต้องสู้นะเพราะถ้าเราไม่สู้เนี่ยเราต้องเสียภาษีเอารัฐบาลต้องเอาเงินภาษีของเราเนี่ยไปจ่ายค่าปรับอีกแน่นอน
ฮะ อ่า
ใช่ไหมฮะทางสตชเองเลยรวมคณะกรรมการแล้วก็
อืม
ปุ๊บรีบทำกันบ้านเรื่องนี้เลยว่า
ครับ
ตรงนี้มันมีข้อมูลอะไรบ้างที่เรามั่นใจแล้วเราสามารถจะหยิบยกมาได้อย่างตะกี้ใน
ครับ
วี ที อาร์ ก็บอกแล้วครับว่าก็มีเมนหลักๆก็คือท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภซึ่งท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการตอนนั้นใช่ไหมฮะท่านก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ผ่าน
ครับ อืม
อี เอ ใช่ไหมฮะท่านเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้อนุมัติโครงการ
ครับ อืม
และท่านนำเรื่องนี้เป็นผ่านครม.เพื่อทราบ
อืม
ซึ่งตรงนี้ทุกคนเนี่ยในทั้งฝ่ายกฎหมายเขาก็มองแล้วว่าตรงนี้มันผิดโดยสิ้นเชิง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วท่านสุวัสดิ์นี่ผิดหรือเปล่า
อืม
ผิดหรือไม่ผิดเราไม่รู้ฮะแต่เราหวังอย่างเดียวว่าปปชควรจะรีบทำคดีนี้ให้มันชัดเจน
ครับ ครับ
ผิดหรือไม่ผิดก็ต้องมาว่ากัน
ครับคุณโรจนศักดิ์ใน
นะครับ
ครับ
ฐานะที่เป็นเลขาธิการสตช ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่เบื้องต้น มองดูกระบวนการในการทำงานของปปช มองดูกระบวนการในการที่สื่อเกาะติดเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับเรื่องนี้ครับ
ครับก็หลังจากที่เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เรายื่นหนังสือนะครับ
อืม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองอย่างที่ คณะทำงานของเราได้คุยกันว่า
อืม
คดีของด่านเนี่ยนะครับมันเป็นคดีที่น่าติดตาม
ครับ ครับ
นะครับเราก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลจนกระทั่งถึงว่าเราได้สรุปทำขึ้นมาเป็นเล่มขึ้นมาเป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก
ครับ ฮะ
นะครับจริงๆแล้วเราขายในราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็บางส่วนได้มีแจกกัน
ฮะ ครับ มหากาพย์คลองด่านนะฮะคู่มือโกงฉบับคลาสสิกคดีจ่อหมดอายุความมิถุนายนห้าสามที่ผ่านมา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
นะครับมีเรื่องการทำงาน
อืม
ตอนนี้ที่เรากำลังมองอยู่อย่างวันนี้ที่เราไปยื่นนะครับเพื่อติดตามถามเรื่องนี้นะครับก็ได้ท่านรองเลขา
ครับ อืม
ครับคุณดวงพรรุจิเลศ
ของ
ครับ
นะฮะเป็นเลขาธิการรอง
ครับมา
อ่า
เลขาธิการมารับหนังสือ
มารับหนังสือ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
แต่แต่
เรา
อืม
พอถามท่านท่านก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้อีก
อ๋อคุณชัยรันถาม
ผมถามว่าจริงๆความคืบหน้าคดีคลองด่านเป็นยังไงท่านก็โยนมาให้ท่าน
อืม อืม
ผู้ใหญ่อีกท่านปานเทพ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็เลยไม่ได้คำตอบอะไรท่านบอกว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องชี้แจงให้
ครับ
ผมก็จะรอกันอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำ
ครับคุณโรจน์ศักดิ์มองฮะต่อฮะ
คือ คือตรงนี้ผมผมคุยกับทางรองเลขาด้วยว่า
ครับ
การบรรจุวาระ
อืม
ในการเรื่องพวกนี้ยังไงเพราะที่เราทราบอยู่อย่างคดีอย่างคดีที่ผ่านมาตัดสินคดีใหญ่ๆเนี่ยจะมีการบรรจุวาระประชุมในแต่ละวันถูกไหมค่อนข้างที่จะเยอะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหก
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ อืม
สี่โมงเย็น
อืม
ผมก็เลยถามว่าแล้วกรณีของคลองด่านเนี่ย
ครับ
ทางคณะกรรมการมีการบรรจุวาระอย่างไร
อืม
เพราะตั้งแต่เราดำเนินการมาถึงวันนี้อย่างตอนที่บอกว่ามีการยื่น แถลงสามปีในการทำงานก็บอกว่าจะมามกรากุมภา
ครับ ครับ
ก็จะชี้แจงให้กับทางเราทราบให้กับประชาชนทราบนะว่าตอนนี้เป็นยังไง
อืม ฮะ ครับ
คดียังไม่ขาดอายุหรอกแต่ณตอนนี้วันนี้
ชักไม่มั่นใจ
เราก็ยังไม่รู้ว่ายี่สิบสี่สิงหาคม
ฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะจากวันนี้
ครับ
ถามว่าประชาชนสื่อ
อืม
รู้มากขนาดไหนว่าตอนนี้ท่านสุวัสดิ์ถูกหรือผิด
อืม อืม
คดีตอนนี้ไปถึงไหน
ครับ
แม้แต่ที่คุณชัยนิรันดร์ยังพูดเลยว่าตัวท่านรองเลขาเนี่ยซึ่งมารับเรื่องเนี่ยท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วท่านก็ตอบไม่ได้ว่าเรื่องนี้จะบรรจุในวาระช่วงไหน
อ่า ครับคุณชัยรันพอมองดูตรงนี้เนี่ยเดิมทีเราก็กระทุ้งปปชในการสอบถาม
ครับ
ว่าคดีนี้มันขาดอายุความแล้วหรือยัง
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายได้คุยกับตัวแทนของภาคประชาชน
ครับ
เรามองคดีนี้มันขาดหรือไม่ขาดอายุความยังไงเพราะว่าเดิมทีเราเข้าใจว่ามิถุนายนห้าสามเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันขาดอายุความไปแล้วตกลงเป็นไงฮะ
จริงๆเราก็มองว่ามิถุนายนนี้ควรจะหมดอายุความ
อืม
นะฮะแต่ผมเคยปรึกษาทนายทนายก็บอกว่าฝ่ายกฎหมายบอกว่า ถึงเวลาปปชเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่หมดอายุความก็ได้แต่ถ้าปปชเนี่ยสรุปสำนวนแล้วส่งไปที่อัยการ
ครับ
และอัยการส่งศาล
ครับ
ถึงเวลาศาลอาจจะบอกว่านับคนละแบบแล้วหมดอายุความก็ได้มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันอะไรก็คือเรียกง่ายคือตอนนี้ปปชคลุมเครือกับเรา
ฮะ
นะฮะไม่ยอมให้ข้อมูลถามว่าปปชก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญกัน
ครับ
เราก็ในฐานะที่ประชาชนที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเหมือนกันเพราะฉะนั้นปปชควรจะชี้แจงให้เราให้มันชัดเจนว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
อืม ครับคุณชัยรันเคยพูดในรายการก่อนหน้านี้นะครับไม่ใช่รายการนี้นะครับ
ครับ ครับ
ได้พูดถึง วันที่ปปชตั้งโต๊ะแถลงข่าวคดีคลองด่าน
ครับ
วันนั้นดูเหมือนว่าเขาจะระบุถึงตัวผู้กระทำความผิด
ใช่ครับ
ว่าต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย
เขาจะแถลง
เขาเคยแถลง
ใช่ครับ
ฮะ
ก็สรุปผมก็ยังไม่เห็นเลยฮะว่าจริงๆแล้วพอท่านพูดว่าท่านจะแถลงผมเป็นเด็กอ่ะท่านเป็นผู้ใหญ่อ่ะให้ผมไปค้านท่านได้ยังไงใช่ไหมฮะพอท่านพูดในที่ประชุมออกมาขนาดนั้นอ่ะเราก็ต้องเชื่อเด็กและสื่อมวลชนก็อยู่ตรงนั้น
ฮะ อืม อืม ครับ
ใช่ไหมฮะพอถึงเวลาผมก็ไม่เห็นเลยผมก็อยากจะถามว่าเฮ้ยท่านเป็นผู้ใหญ่ประเภทไหน
อ่า ครับคุณโรจนศักดิ์มองยังไงครับกับวันที่ปปชบอกว่าจะมีการพูดถึงตัวบุคคลแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับ
ผมเกรงว่าการทำงานตรงปปชเนี่ยนะว่าจะมีปัญหาคือเรื่องของระยะเวลา
อืม ครับ
แล้วก็การไม่ไม่แสดงออกในในลักษณะคือนิ่งเฉย